สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านครับนะข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี ครับ งานนี้นะครับ สนุกครับ งานนี้สนุกครับ เมื่อเราหนุ่มๆนะครับ แล้วก็เจ้าของโรงแรมนะครับ มุกดาหาร แล้วก็ ผู้ชายนะครับนะ ก็คือพี่หนุ่ยนะครับนะนะ พี่หนุ่ยแกก็จะไปขึ้น StreamYard ในช่องของ สิบ จี เอฟ ซี วันนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มเข้มข้นมากขึ้น การที่ผู้ชายไปขึ้น StreamYard ช่องนู้นช่องนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการที่ไปรุมนางนะ แต่หลายๆคนเนี่ยที่ไปขึ้น StreamYard เนี่ย ตั้งคำถามกระทู้ ไปหานาง แต่เมื่อวานก็ได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนเลย นางกลับออกมาด่าผู้ชาย สำลีนะสำลีในทางนี้ครับนะสำลีในทางนี้กลับออกมาด่าผู้ชาย เอาว่าผู้ชายไม่แมนเลยนะครับ ไม่สุภาพบุรุษเลย ผู้ชายดีๆหายาก ไม่นะครับ เวลา เขาตั้งคำถามจี้จุดเนี่ยสำลีดิ้นไปไม่เป็นครับไอ้สิครับ ไปออกมาฟาดงวงฟาดงา นะครับสี่ท่าน
ดำเนินรายการกันนะครับ ก็อีกแค่สองวันนะครับ
อืม
ก็จะถึงวันที่ เฝ้ารอนะครับ อยากจะ ชมอยากจะฟังนะครับว่า ในวันนั้นจะได้เห็น เรื่องราวอะไรนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ
อืม
สิบ จี เจ้าของช่องนะครับและคุณ ครับ ก็ลอง ไปร่วมรับฟัง พร้อมๆกันนะครับ ก็ ยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีการ พูดคุย ในเรื่องราวนะครับที่จะ ขึ้นสตรีมในวันนั้นนะครับ แค่คุยเรื่องหัวข้อนะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย เราจะไปฟังไปชมพร้อมกันนะครับ ในคืนวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เวลาโดยประมาณนะครับหนึ่งทุ่ม แล้วก็ในคืนวันที่หนึ่ง กันยายนนะครับ ก็ เวลาโดยประมาณเช่นกันนะครับหนึ่งทุ่มนะครับ
นี่ เอฟ ซี ครับก็เป็นการประกาศนะครับนะ <laughs> สนุก เอฟ ซี งานนี้ไปกันใหญ่แล้วครับพี่ครับนะ <coughs> งานนี้ไปกันใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นการรวมตัวตั้งกระทู้ ไปถึงสำลีกับแม่นอกไส้ นะครับ ไปไม่เป็นแล้วสิครับเชื่อผมไม่เลยว่าไปไม่เป็นครับ เพราะอะไร เอฟ ซี ครับคือตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ เอฟ ซี ต้องฟังนะว่า เขาออกมาพูดถึงพฤติกรรมโดยรวม และที่ทุกวันนี้ที่เขาออกกันไปแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย เขารับไม่ได้พฤติกรรมที่เอาข้อมูล ของพ่อของแม่ตัวเองเนี่ย ไปให้กับอียานด่านี่คือสังคมรับไม่ได้ นี่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ เอฟ ซี แต่เรื่องที่เนรคุณ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนช่วยไปเนี่ย นางออกมาด่าออกมาว่าออกมาแซะ นี่นะครับ เอฟ ซี มันทำให้โซเชียลกระหน่ำอย่างหนัก แล้วทำให้โซเชียลเขารับพฤติกรรมเหล่านี้ ของสำลีไม่ได้ นะครับ เขารับกันไม่ได้ครับ เอฟ ซี ครับ เขาเลยรวมตัวกันครับตอนนี้เกิดการรวมตัวแล้วที่จะตั้งกระทู้คำถามวันก่อนนั้นก็ไปขึ้นในช่องของของเฮียเจ้าของแรมมุกดาหาร อีนี่ก็ตั้งคำถามไม่ได้ครับตอบคำถามไม่ได้ครับเขาตั้งคำถามได้แต่มันตอบคำถามไม่ได้เลย ถึงประเด็นต่างๆว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างนี้จริงไหมอะไรไหมทำไมคุณต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น เขาพูดได้ดีนะครับพูดได้ดี อืม พูดได้ดีครับ แต่อะไรสิครับ ผู้หญิงนี้ตอบคำถามอะไรไม่ได้เลย นะครับตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยผู้หญิงนี้ตอบตอบคำถามอะไรไม่ได้เลยแล้ววันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ที่หนึ่งเนี่ย เขาจะขึ้นรวมตัวกันขึ้น นะครับวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับ สำลีกับแม่นอกไส้ งานนี้ต้องมีดิ้นพ่านพ่าน ไม่บ้าก็เพี้ยนนะครับงานนี้ครับผมบอกเลยครับไม่บ้าก็เพี้ยนผมบอกเลยว่าจะเป็นการรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่หลายๆช่องเพราะอะไรสิครับไม่มีใครทนพฤติกรรมนี้ได้ หนึ่งพฤติกรรมที่เอาพ่อแม่ไปให้คนอื่นด่าสองฟ้องน้องตัวเอง ฟ้องคนในครอบครัวตัวเอง นี่ครับคือสังคมรับไม่ได้สาม ออกมาว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี ว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีไฟไฟ นี่คือสิ่งที่เรา เอฟ ซี บรรดา เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีรับกันไม่ได้เลยและถอยออกกันระเนระนาดออกกันอย่างแบบ ไม่สนใครใจใครเขาถอนนะครับเขาถอนการติดตามสำลีถอนความช่วยเหลือสำลีกันอย่างหนักตอนนี้ของก็ขายไม่ได้นะสิ ไม่ใช่ว่าของจะขายได้นะครับของขายไม่ได้นะครับทุกท่าน อืมนี่ของขายไม่ได้นะครับทุกท่าน มันเกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ ซี เอฟ ซี พิจารณาดูเอาเองนะครับ ไม่มีครับพฤติกรรมของ อีสำลีได้หรอครับ นะครับ พฤติกรรมต่างๆหลายๆช่องที่ออกมาแฉมันช่องเจ๊สีช่องพี่หนูนาช่องใครตามช่องพี่โหก็ตาม ได้สิ นี่คือพฤติกรรมของสองแม่ลูกนี้ ที่ใครๆเตือนไม่เคยฟัง ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง ทุกคนต้องฟังนาง อยากเป็นจ่าฝูงอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ แต่ก็ดูแลบริวารไม่ได้ ทุกคนเตือนนางเพราะด้วยความหวังดีแต่นางกับกับมองว่าความหวังดีนั้นมีผลประโยชน์เข้ามา ดูดิครับสิครับ เละครับงานนี้สิครับเราก็เฮลเฮลเดียวเราเฮลเดียวครับ เขาคุยอะไรกันเราก็ไปเฮลเฮลเดียวเดี๋ยวผมจะมาบรรยายให้ฟัง นะครับในช่องให้ฟัง นะครับใครแฉกันใครอะไรกันก็เราเฮลอย่างเดียวครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาผมจะมาบรรยายให้ฟังว่าเขาคุยอะไรกันบ้างนะพี่ อืม ตอนนี้ครับเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่จะแฉพฤติกรรมของ สำลีและแม่นอกไส้ พังครับงานนี้พัง ยิ่งตอบโต้ยิ่งพัง ทางที่ดีต้องนิ่ง อย่าไป ไปบ้าตามอียาน ยานทำพังครับสุดท้ายพังคือใครครับมันไม่สนใจครับพังก็คือสำลี อียานไม่ได้มาสนใจเลยนะครับบอกบอกให้ ยานไม่ได้มาสนใจเลย นะครับตอนนี้ครับสำลีถูกล้างสมองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกล้างสมองแล้วนะครับ สมองมันเลยไม่มีหยักนะครับ เอฟ ซี ครับ ไม่มีหยักความรู้ไว้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็มานี้ครับสวัสดีครับนิทานนะครับ